สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับวันนี้รายวิชาประวัติศาสตร์นะครับเราก็จะพูดถึงเรื่องของประวัติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองนะครับนักเรียน จุดประสงค์ก็คืออธิบายนะครับพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ส่งผลต่ออาณาจักรกรุงธนบุรีได้อย่างถูกต้องมีทักษะการแก้ปัญหาสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้นะครับและก็สามนำพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพนะครับที่เกี่ยวข้องกับการ ตั้งนะครับเมือง ธนบุรีนะครับในสมัยก่อนนะครับตอนนี้ก็เหมือนกับการเป็นภาพของการที่โดนการรุกรานนะครับนั่นเองนะครับเอามาดูนะครับคำถามชวนคิดนะครับ จากภาพเหตุการณ์แสดงถึงอะไรครับนักเรียนในนี้คุณบอกคุณครูก็บอกไปแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับก็คือผลกระทบของเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับแล้วก็บุคคลที่สำคัญเริ่มนะคะที่เริ่มก่อสร้างอาณาจักรธนบุรีขึ้นมาคือใครทราบหรือไม่นะครับเอามาดูนะครับ อ่านี่ก็คือนะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองนะครับท่านเป็นใครนะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับส่วนมากนักเรียนก็จะเห็นในรูปของท่านกำลังทรงม้าอยู่นะครับแบบนี้นะครับซึ่งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ก่อตั้งอาณาจักรธนบุรีและเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวของอาณาจักรธนบุรีนั่นเองนะครับนักเรียน เราต้องย้อนนึกกลับไปว่านะครับใน อาณาจักรนะครับแต่ละอาณาจักรมีสุโขทัยนะครับอยุธยาแล้วอันนี้ก็คือธนบุรีนะครับต่อมา ครั้งเมื่ออายุนะครับ ห้าปีนะครับเจ้าพระยาจักรีได้นำไปฝากเรียนกับพระอาจารย์ทองดีวัดโกษาวาสนะครับซึ่งทรงศึกษาหนังสือขอมและหนังสือไทยจนจบบริบูรณ์ตลอดจนศึกษาพระไตรปิฎกจนแตกฉานนะครับอันนี้ก็พูดถึงพระเจ้าตากสินนะครับก็ได้เมื่ออายุครบห้าปีเนี่ยก็ได้ส่งไปเรียนนะครับ ต่อมาเมื่ออายุครบสิบสามปีเจ้าพระยาจักรีได้นำตัวเด็กชายศิลป์นะครับไปถวายตัวเป็นมหาดเล็กในสมเด็จนะครับพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศและได้ทรงโปรดเกล้าให้ดำทำราชการกับ หลวงศักดิ์นะครับนายเวรซึ่งเป็นบุตรของเจ้าพระยาจักรีนะครับ เมื่ออายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีได้อุปสมบทณวัดโกสาวาสนะครับ ทรงดำรงนะครับอยู่ในสมณเพศได้สามพรรษาจึงลาสิกขาและกลับมารับราชการทหารตามเดิมนะครับ ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ด นะครับ พม่ายกกองทัพมาตีหัวเมืองปักใต้ของไทยนะครับ โดยมีมังมหานราธาเป็นแม่ทัพนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าพม่าตีเมืองทางใต้ได้นะครับ อย่างง่ายจึงตีเรื่อยมาตลอดจะตลอดจนถึงหัวเมืองทางใต้ จนถึงเมืองเพชรบุรีนะครับนักเรียน ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปด นะครับ พม่าก็ยกทัพมาตีไทยอีกนะครับ พระยาตากได้มาช่วยรักษาพระนครไว้ได้จึงได้บำเหน็จความดีความชอบในสงครามจึงได้โปรดเลื่อนให้เป็นนะครับ พระยาวชิราปการนะครับ เจ้า เมืองกำแพงเพชรนั่นเองนะครับนักเรียน ทีนี้ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้า นะครับ ขนาดที่ไทยกับพม่ากำลังรบกันนั้นนะครับ อย่างดุเดือดนะครับ พระยาวชิราปการนะครับ เกิดการท้อใจนะครับ แล้วก็ มีหลายประการนะครับ ก็คือหนึ่ง คุมทหารออกไปรบนอกเมืองจน ได้ชัยชนะยึดนะครับ ค่ายพม่าได้แต่ ทางผู้รักษาพระนครไม่ส่งกำลังไปหนุนทำให้พม่าเนี่ยสามารถยึดค่ายกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็สองขณะที่ยกทัพออกไปรบกับพม่านั้นนะครับ พระยาเพชรบุรีนะครับ อ่าแล้วก็พระยาวชิรากรเห็นว่า อ่าพม่าเนี่ยกำลัง มากกว่านะครับ จึงมิสามารถที่จะเป็นยังไงลูก ห้ามมิให้พระยาเพชรบุรีออกมารบแต่พระยาเพชรบุรีเนี่ยไม่เชื่อฟังในการออกมารบจึงแพ้พ่ายแก่พม่าจนตัวตายในที่รบนั่นเองนะครับ สาม ก่อนเสียกรุงนะครับ สามเดือนพม่าก็ ยกทัพเข้ามาปล้นพระนครทางด้านที่พระยาวชิราปการนะครับ รักษาอยู่เมื่อเห็นจวนตัวพระยาวชิราปการจึงยิงปืนใหญ่นะครับ ขัดขวางโดยไม่ได้ ขออนุญาตจากศาลาลูกขุนจึงถูกฟ้องชำระโทษให้ลงทัณฑ์นั่นเองนะครับนักเรียน นะครับ แล้วก็ ได้มีการจัดเตรียมกองทัพสละเสบียงอาหารนะครับอาวุธต่างๆและกองทัพเรืออยู่เป็นเวลาสามเดือนก็ยกทัพเรือเข้ามาทางปากน้ำเจ้าพระยาตีเมือง ธนบุรีนะครับแตกนะครับจับนายทองอินไป ประหารนะคะนักเรียนแล้วก็สมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยก็ทรงสวรรคตเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะครับสิริพระมายุได้ สี่สิบแปด พระพรรษาทรงครองราชย์นะครับเป็นเวลา สิบห้า ปีนะครับพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถกอบกู้ประเทศชาติให้เป็นเอกราชนะครับอิสรภาพตราบเท่าทุกวันนี้นะครับนักเรียน พระราชกรณียกิจนะครับที่สำคัญของเจ้ากรุงธนบุรีนะครับก็คือการกู้เอกราชเป็นการรวมคนไทยที่แตกออกเป็นกลุ่มต่างๆนะครับหลังเสียกรุงศรีอยุธยาให้เป็นหนึ่งเดียวนะครับแล้วก็การสร้างนะครับแล้วก็สถาปนากรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวงหลังจากที่ได้กอบกู้กรุงศรีอยุธยากลับคืนมาจากพม่าแล้วนะครับ นอกจากนี้ก็คือพระราชกรณียกิจอื่นๆนอกจากทรงกอบกู้เอกราชทรงสถาปนากรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวงแล้วพระองค์ยังได้ขยายอาณาเขตตีเวียงจันทร์ได้และอัญเชิญพระแก้วมรกตมาประดิษฐานไว้ที่เมืองหลวงนะครับทีนี้ให้นักเรียนเตรียมสมุดดินสอนะครับให้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาทำใบงานนะครับก็คือ อ่าเดี๋ยวนักเรียนมาทำใบงานกันนะครับ นี่ครับอ่าก็คือเหมือนกับ กรุงอยุธยานะครับกรุงสุโขทัยนะครับก็ให้นักเรียนเขียน ให้นักเรียนใช้สีหรือดินสอระระบายลงในวงกลมหน้าพระนามของพระมหากษัตริย์ผู้สถาปนากรุงธนบุรีนะครับอันนี้ฟังดีๆนะครับให้ระบายสีนะครับวงกลมด้านหน้าของพระมหากษัตริย์ที่สถาปนากรุงธนบุรีว่าเป็นใครนะครับเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตย์หรือไม่เป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือไม่หรือเป็นสมเด็จพระราชาธิบดีที่หนึ่งหรือ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับคือใครนักเรียนก็ระบายลงไปต่อมา ให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกและทำเครื่องหมาย ผิดหน้าข้อความที่ผิดนะครับนักเรียนนะครับวันนี้คุณครูก็มี ใบงานให้นักเรียนทำสองตอนสองกิจกรรมนะครับหวังว่านักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามก็สามารถทำแบบทดสอบได้อย่างถูกต้องนะครับในเรื่องของผู้สถาปนานะครับกรุง ธนบุรีนั่นเองนะครับวันนี้คุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ